แสดงว่าสมมติถ้าเป็นตัวเราเองหรือว่าตัวแฟนมีการเจริญของขากรรไกรผิดปกติเช่นมีฟันล่างคางยื่น
อืม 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 อืม
หรือว่าอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องพันธุกรรมคางยื่นอย่างเงี้ยก็แนะนำให้มาตรวจก่อนเนาะตั้งแต่
อืม อืม อืม
น้องยังอายุน้อยๆ
อืม
เผื่อจะแก้ไข อะไรก่อนหน้านี้ได้บ้าง
ใช่สมมติอันนี้ขากรรไกรบนเนาะฟันบนอันนี้ฟันล่างอันนี้ฟันล่างยื่นกว่าฟันบนลักษณะอีกอย่างหนึ่งสัมพันธ์ของขากรรไกรล่างคร่อมบนนะครับที่เราจะดูว่ามีโอกาสรักษาได้สำเร็จเยอะน้อยแค่ไหนอะอย่างที่สองนะคือการที่คนไข้สามารถถอยฟันมากัดปลายฟันชนกันได้
อืม อืม อืม
ถ้าคนไข้สามารถถอยฟันมากัดปลายฟันชนกันได้อะแสดงว่าจริงๆแล้วคางคนไข้อะมันไม่ได้ยื่นแบบนั้น
อืม
คางคนไข้อาจจะยื่นแค่ระดับนี้แต่ฟันอะมันเป็นตัวล็อกให้คางคนไข้อะจะต้องยื่นมาข้างหน้า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดมาเร็วยิ่งดียิ่งมีโอกาสทำให้สภาพแวดล้อมในช่องปากเนี่ยฟันบนคร่อมฟันล่างแล้วการเจริญเติบโตมันจะปกติมากขึ้นแต่กลับกันถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้นาน
อืม อืม
ฟันล่างมันถูกยื่นมาข้างหน้าจนกระทั่งกระดูกมันถูกฟอร์สให้โตแบบนั้นแล้วส่วนมากอะครับกระดูกขากรรไกรล่างมันก็จะโตแบบนั้นแล้วมันจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเรา
อืม อืม ก็คือมันเป็นเยอะจนไม่สามารถหดตำแหน่งฟันกลับเข้าไปได้เอง
อืม อืมใช่แต่ว่าอย่างนี้ครับเอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีเคสที่เราบอกคนไข้เหมือนกันว่าเออไม่เป็นไรไม่ต้องทำอะไรรอจนกระทั่ง18รอให้มันหยุดโตเต็มที่เลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดสินใจเอาทีเดียวว่าเราจะผ่าตัดขากรรไกรหรือเราจะใช้การจัดฟันธรรมดาพอไหว
อืม อืม